โปไปไหนวะกุ้ง
โปนไปไหนวะเนี่ย
เฮ้ยไอ้โปไปไหนวะ เฮ้ยกูโปไปไหนอ่ะ ไม่เห็นโปเลยอ่ะ
โปนเอ้ย
ปอน ปอนไอ้โปไปไหนวะเฮ้ยอะไรขยับอ่ะ เฮ้ย
ไปเที่ยวดีกว่ามั้ง
โปนะวะ
ไปเที่ยว
ไปเที่ยวเนี่ยมากุ้งไปไปไปกุ้งไป
ไปเที่ยวดีกว่า
ไปแล้วไปเที่ยวแล้วไปแล้วไปเที่ยวแล้วไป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 อ้าว
ไปเที่ยวดีกว่าเว้ยไปเที่ยวดีกว่า <laughs> ไม่แอบอะลูก ไปเที่ยวดีกว่า ไม่ให้ไปไม่ให้ปนไป
ไปเร็ว เขาจะหาพ่อเขาเขาจะหาพ่อเขา ปุ้ง
ไปเที่ยวเหรอ ไปเปล่าปน ไปเที่ยวเปล่าปน
เล่นไม่ได้เว้ย เล่นไม่ได้เว้ย
เอออะไรลูกเอออะไร น้ำตาไหลเหรอ น้ำตาไหลเหรอ ตาโปนตาโปนว้าย ไหนขอซูมหน่อยขอซูมหน้าหน่อย ขอซูมหน้าหน่อยเอาละได้ละ